โลวัสกายอยู่กับผม ที เอ็กซ์ Bonball นะฮะ วันนี้อยู่ในเกม Modern Warship เราจะทำการเล่นโปรเจกต์ สองหนึ่งสี่ห้า เรือลาดตระเวนรัสเซียที่มีปืนอยู่ด้านท้ายเนี่ย ไปบู๊กับศัตรูนะฮะ เราจะรอดหรือจะร่วงเราไปดูกันว่าผมใส่อะไรบ้างไปดูกันฮะ อย่างที่เห็นความร้อนแรงในเกมผมจะติดเป็น Scap Naval สี่ Bird เลยนะฮะ แล้วก็ อี เอ็ม อาร์ จี สอง กระบอก เลเซอร์ Heliot Laser แล้วก็ เอส สี่ร้อย ฮอเป็น เอ เอช วัน แซด Viper ก็คือเป็นฮอฟรีนั่นเอง เราไปดูกันว่าเจ้านี่มันจะรอดหรือเปล่าครับ ไปดูกันครับสำหรับเรือ สองหมื่นห้าพัน ทอง Let's go เกมแรกเป็นเกมที่ผมเล่นแบบเชิงมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะใช้เทคนิคในการเล่นหน่อยนะฮะ ยิงรอแล้วเนี่ย เบ๊ะ เบ๊ะ นี่คือการยิงดักนะฮะหรือยิงเช็คนะฮะ ปกติตรงช่องนี้จะเป็นช่องของ เอ็กซ์ ห้าสิบเอ็ด อยู่แล้วนะฮะ
หมิ่นเกียรติมาก
แปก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 
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ
มีโอกาสก็อย่าลืมยิงนะฮะ เพื่อให้เขาปั๊มยานะครับ
โอ้โห missouri นี่ว่า เอาไปเลย ว้าย missouri ปืนกาก ปืนกำกำนะ
แปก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 
มาบอกมี อย่าหนีดิแน่จริงอ่ะ เวลามีคนหิวเนี่ย เอาติดได้ไงวะ เรือแม่งต้องเอียง สี่สิบห้า องศา ไม่งั้นยิงใครไม่ได้จริงๆ เฮ้ย ไม่เล่นแล้วตรงกลาง เล่นขวาดีกว่าวะ แม่ง อยากฆ่าขวา เฮ้ย รอซ้ายดีกว่า เจอซ้ายโผล่แล้ว ซ้ายนี่บอทจ้ะ เรียบร้อยฮะ โผล่มาอย่างงี้ เซตเลย โดนไปสี่หมื่น เพื่อนเข้าไปแล้วอ่ะ เพื่อนหิวจัด คุณไม่ใช่ Bonball ในคลิปนั้นน่ะที่รอดมาได้อ่ะ จำได้ว่า เอฟ หนึ่งสองหกอ่ะ ยิบหาย กูรอดได้ไง โอ้โห ดูดิ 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 แล้วมึงเข้าไปกลางสมรภูมิเรียบร้อยเลย ดำเลย ยิงยับยับบอกเลย นี่ไง รับกระสุนไปดิ คนละดอกไป รับกระสุนไปคนละดอกไป ยิงมันบอกเลย ไอ้เฟสเป็นไงบ้าง ซี วี หลบได้ยัง มันกำลังบุกมาแล้ว ซึ่งผมมองว่าถ้าอยู่จุดนี้ต่อไปก็อาจเกิดอันตรายได้นะ เพราะว่าฝั่งศัตรูจะบุกมา ชิบหายแล้วเฟส ไอ้ห่า บุกงี้ บุกงี้ซวยดิ พี่เล่นให้พี่เล่นเปิดออกไปเลยปะล่ะ ไม่ต้องมีที่กั้น พี่เทสก่อน เรือพี่เร็ว เรือพี่เร็ว เอา missouri นะ ซึ่งคุณดูภาพนี้ไว้นะฮะ ผมจะเล่นแบบ Survival เอาชีวิตรอดไปดูกันครับ โคตร fast โคตร Survival ทันปะเนี่ย ทันไม่ว่าไอ้เสือกติด ไอ้ <laughs> ติด ติดกำแพง ติดกำแพงนี่เฟส โอ้มันจัดมันจัด แหมชอบกันใหญ่เลยนะแค่ออกมาให้เล่นแค่เนี้ย เฮ้ยตอร์ปิโด โอ้โห กูรอดตาย โอ้รอดตาย โอ้ยเรือสองหมื่นอีกแล้วไปไม่ได้พี่ออกไม่ได้เลือดเหลือสองหมื่น พี่ต้องบวกกับเลือดสามหมื่นสามแสนเลยนะ กูเอาชิการะด้วย มึงจะเอาใช่ไหมฮะ มึงจะเอาใช่ไหมเออมึงจะบวกกูเหรอฮะ นี่ไงแตกแตกแตก พี่ก็แบบเลือดเหลือแสนแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเอากลางน้ำกลางน้ำ อีมอฟนะอีมอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ หิวเหรอมีความหิวเหรอ มีความหิวเหรอฮะ แม่เขาบอกว่าเลือดเหลือแค่นั้นไม่เอาให้แตกว่ะ <laughs> เอาเอาข้างหลังมาใครวะน่ะ โอ้โหนาฮิมอฟอีกแล้วธนาคารเลือดเลย ชอบเลย อุชอุชคอฟเรียบร้อย แหม่ สุดยอด
เป็นไงฮะ สุดท้ายก็เอาชีวิตรอดไปได้ในแมตช์แรก บอกเลยต้องได้ความช่วยเหลือจากเฟสนะ ต้องขอบใจจริงๆ ได้เพื่อนช่วย ถ้าไม่มีเพื่อนช่วย เราแย่นะฮะ สี่ต่อหนึ่ง แย่มาก เกือบไม่รอด ไปดูแมตช์ต่อไปฮะ แมตช์นี้ตาย ด่านเดิมอีกแล้วแต่โคตรมัน ช่องตรงนี้จะโดน เอ็กซ์ ห้าสิบเอ็ด ประจำนะฮะ ต้องเช็คนะฮะ เป็นทริคได้เลย
ทำล่อน้ำแข็งแล้ว เฮ้ยเรือดำน้ำอ่ะมีมีคนกันเปล่าด่วนเลยเหมือนมันจะเล่นซ้ายนะไอ้โฟตติ้งเนี่ย
ช่องนี้นะฮะเป็นช่องผ่านของการเล่นในแมปนี้เลยนะฮะ ส่วนมากตอนแรกๆจะผ่านกันช่วงนี้ จะชนะไม่ชนะส่วนมากก็เล่นกันช่องนี้นะฮะ ในช่วงแรกนะครับ โอเค เดี๋ยวจะเห็นว่าศัตรูจะผ่านช่องนี้แทบทุกลำเลย เพื่อเพื่ออยากจะได้ผมนะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร <laughs> โอเค ไปดูกันฮะว่าผมยิงยังไง
โดนคู่นั่นน่ะโดนคู่นั่นน่ะ เฮานี่โดนคู่นะครับบอกเลย คุณเฮามันนี่โดนคู่นะคุณเรียงตัวมาให้ผมยิงเนี่ยสวิกสวักแก๊ก ใส่หน้าให้หรอกอุ้ย อุ้ยนี่มันแก๊งคอนนี่หว่า <laughs> คอนดิตูชั่นหมดเลย คอนทั้งตี้คอนทั้งตี้หู เอาดิ มา มา เออ ชอบว่ะ มันสลับมาให้ยิงแบบอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ต้องเล่นอะไรเลย <laughs> มันสลับหัวท้ายให้ยิงว่ะ ดีดีดี ได้ทั้งวันนะบอกเลย โผล่มาอย่างงี้ได้ทั้งวันอะ มันคงบอกกูโดนอีกแล้ว กูโดนเรื่องหนาว โดนไปดิ โดนไปดิ ทั้งวันยังได้ ทั้งวันยังได้บอกเลย เฮ้ย เรือบรรทุกเครื่องบินโผล่ อ้าว กูเล่นเรือ เรือบรรทุกเครื่องบินสิครับ อยู่ๆก็โผล่มาให้ยิงเฉยเลย
คือช็อตเนี้ยถ้าทุกคนช่วยผมยิงนะ มันจบไปนานแล้ว แล้วก็อาจจะหนีด้านซ้ายพ้นนะฮะ หรืออาจจะโจมตีด้านซ้ายได้สำหรับเรือลำอื่นนะ
เรือดำน้ำซ้ายแล้ว ไอ้ห่า เลน เลนขวากันหมดเลย ปิดตามมันก่อน อ้าว กูยิงเลยเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย ทำไมเจอล่อฟอร์ดเลื่อนไม่ลดเลยวะ ลดแล้ว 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 คือบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเลือดมันลดไม่ลดอะ อยู่กับฉันก่อน อย่าเพิ่งไป เรียบร้อยเสร็จฉัน เฮ้ย เรือดำน้ำมา ไอ้ห่า ทางใครทางมันแล้วกันไอ้น้อง กูไม่อยู่แล้ว กูอีกแล้วเหรอเนี่ย กูอีกแล้ว เอาแก้วมุมเดิมอีกแล้วเฮ้ย มัน มัน มันดำนานจังวะ ใช้แล้วเนี่ย โคลัมเบีย จะไปยังไงต่อวะเนี่ย เนี่ย ถ้าเรือดำน้ำมึงจัดการมันนะ กูรอดไปแล้วส้นตีนเลย อ้าว โดนฮอสปอตอีก โอ้โห มึงนี่แม่งจริงเลย เฮ้ย กูไม่อยู่แล้ว พอมึง ไปเถอะ เฮ้ย หาหาย หักแล้วเนี่ย ความชิบหายบังเกิดแล้ว กูสู้สุดใจมา สองด่านนี้แหละตึงจัดแม่งเลยโอ้โหข้างหน้ากูอีก โคตรตึงเลย เก็บไปล้านหกอ๋อเรามีบอทด้วยชิบหาย
โอ้โห เป็นเกมที่จบแบบผมปวดใจมาก ซึ่งไม่คิดว่ามันจะแพ้ได้นะฮะ แม่งโคตรมันเลย แต่ไม่รู้เกมเดินยังไงจนเป็นภาพแบบที่เพื่อนๆเห็นนะฮะ แต่บอกเลยว่าแมตช์นี้ก็มันเหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นสองแมตช์ที่ผมหยิบยกมาคือ gameplay สุดมันในสัปดาห์นี้แหละ ที่ผมคิดว่าแม่งมันสุดแหละ ต้องไปรอลุ้นว่าครั้งหน้ามีอะไรอีกนะฮะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า ยังไงฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะฮะ แล้วพบกันใหม่อีกทีหนึ่ง โชคดีเจอปืนครับ